ทำรวมมิตรกะทิสดกันนะคะ รวมมิตรเป็นขนมหวานไทยประเภทหนึ่ง ที่ประกอบด้วยส่วนผสมหลายอย่างนะคะ จะมีเส้นสีสันสวยงามต่างๆนะคะ ก็จะมีน้ำเชื่อม มีกะทิ มีขนุนฉีกนะคะ ตัวขนมรวมมิตรใส่ตามชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำเราก็จะเตรียมน้ำเชื่อมก่อนนะคะ จากนั้นก็เตรียมน้ำกะทินะคะ โดยที่ต้มกะทิใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย เปิดไฟอ่อนๆ นำน้ำกะทิที่เราตั้งไฟแล้วไปแยกไว้ให้เย็นก่อน น้ำเชื่อมก็เช่นเดียวกันนะคะ แยกไว้ให้เย็นก่อน เมื่อเราต้มเส้นต่างๆเสร็จเรียบร้อย ก็มาขั้นตอนการผสมนะคะ เราก็จะหากะละมังมา เพราะว่าวันนี้เราทำค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่ออมีผู้รับประทานหลายคนนะคะ เราก็จะนำกะละมังมา แล้วก็ใส่เส้นต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่ลวกเสร็จเรียบร้อย ลงไปในกะละมังเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ และต่อด้วยน้ำกะทิที่เย็นแล้วใส่ลงไปได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมใส่ขนุนฉีกที่เราเตรียมไว้ด้วยนะคะ ตัวขนมวันนี้จะมีหลากหลายสีนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน หากกะทิน้อยไปก็สามารถเติมได้อีกค่ะ สีสันก็จะสวยงามน่ารับประทานนะคะ หากหวานน้อยเราก็เติมน้ำเชื่อมลงไปได้อีกนะคะ ตามที่เราชอบ พอถึงเวลาทานเราก็จะตักรวมมิตรใส่ถ้วยค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อม หรือ ถ้าใครไม่ชอบหวาน ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วตามด้วยน้ำแข็งป่นไม่ต้องมาก แล้วก็ จะโรยด้วยขนุนฉีกอีกสักหน่อยก็ได้ค่ะ ก็จะได้รวมมิตรอร่อยๆ ที่ทำได้ไม่ยากนะคะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ รวมมิตร กะทิสด